สวัสดีครับ วันนี้กลับมาอยู่กับนายป๊อปจากเด็กเดินเนื้อกันอีกแล้วนะครับ วันนี้ผมจะมาทำสเต็กเนื้อ วันนี้ผมจะใช้เป็นเนื้อสันนอกออสเตรเลียซื้อจากแมคโครนะครับ แล้วก็เทคนิคที่การทำเนี่ยก็จะมีการใช้เครื่องซูวีเข้ามาช่วยเพื่อทำให้เนื้อของเรานุ่มแล้วก็น่าทานมากขึ้นนะครับ โอเคครับ เดี๋ยวเราไปติดตามชม สเต็กเนื้อสันนอกออสเตรเลียกันได้เลยนะครับ เรามาดูส่วนประกอบของการทำสเต็กเนื้อในวันนี้นะครับ ผมใช้เป็น เนื้อสันนอกจากออสเตรเลียนะครับ เป็นเนื้อที่ซื้อมาจากแมคโครนะครับ ชิ้นนี้ราคา หนึ่งร้อยสามสิบห้า บาทนะครับ น้ำหนักก็ประมาณ สาม ร้อยสี่สิบ กรัมนะครับ ถ้าเป็นกิโลก็ตกกิโลนึงไม่ถึง สี่ร้อย บาทนะครับ ทีนี้ เนื่องจากเป็นเนื้อ น่าจะเป็นเนื้อเกรดต่ำของเขานะ ผมก็เลยต้องเพิ่มกรรมวิธีในการทำให้เนื้อเขานุ่มแล้วก็มีกลิ่นหอมมากขึ้นก็เลยจะทำการซูวีนะครับ นี่ผมเอาใส่ในถุงสำหรับซูวีแล้วนะครับ ดูดสุญญากาศเรียบร้อย แล้วก็ใช้โรสแมรี่กับกระเทียมนะครับ ใส่เข้าไปด้วยนะครับ เพื่อจะสร้างกลิ่นหอมนะครับ ให้กับเนื้อของเรานะครับ อีกอย่างที่จะใช้ในแตกต่างวันนี้จะต้องแนะนำก็คือว่าตัวน้ำมันที่ใช้ทอดผมใช้เป็นน้ำมัน เรียกว่ากีนะครับ เป็นเนยใสนะฮะ ตัวนี้จะทนความร้อน ดีมากก็ดีกว่าตัวเนยธรรมดานะครับ โอเคครับ เดี๋ยวเรามาติดตามชมวิธีการทำในขั้นตอนถัดไปได้เลยนะครับ ตอนนี้ผมก็ได้ทำการเอาเนื้อมาซูวีใน หม้อซูวีนะครับ ก็ผมใช้อุณหภูมิที่ ห้าสิบเจ็ด องศานะฮะ ใช้เวลาทั้งหมด หนึ่งชั่วโมงครึ่ง ตอนนี้ก็ใกล้จะได้เวลา หนึ่งชั่วโมงครึ่งแล้วนะครับ เดี๋ยวหลังจากนี้ผมจะเอาเนื้อขึ้นมาพักสักแป๊บนึงแล้วก็จะนำไปกริลต่อในกระทะนะครับ ให้ผิวข้างนอกเขา มีสีสันที่สวยงามขึ้นนะครับ โอเคครับ เดี๋ยวติดตามชมขั้นตอนการทำ ขั้นต่อไปได้เลยนะครับ ตอนนี้กระทะก็ร้อนดีแล้วนะครับ ก็จะเริ่มเอาเนื้อเราไป เคี่ยวในกระทะนะครับ เราจะใช้เวลาไม่นานเท่าไหร่นะ เพราะว่าตัวเนื้อเนี่ยเขาซูวีมาชั่วโมงครึ่งก็ สุก ถึงข้างในแล้วนะครับ ต้องต้องการแค่สีให้เขา สวยแล้วก็มีความเกรียมนิดหน่อยนะครับ ปิดกระทะด้วย โอเคครับ สีประมาณนี้ก็ได้แล้วนะครับ ต้องการให้สีสันความสวยงามนะครับ เดี๋ยวไขมันก็จีกระทะนิดหน่อยนะครับให้ หอมเลยนะครับ เดี๋ยวครับเรียบร้อยครับ เดี๋ยวเราไป เอาเนื้อไปพักนะครับ นิดนึงแล้วก็เดี๋ยวไป หั่นเนื้อแล้วจัดจานกันนะครับ ก็เสร็จไปแล้วนะครับสำหรับเมนูในวันนี้สเต็กเนื้อสันนอกออสเตรเลียนะครับ โดยใช้วิธีการซูวีเพื่อช่วยให้เนื้อเขานุ่มขึ้นนะครับ เดี๋ยวเรามาชิมรสชาติดีกว่านะครับ จากการหั่นก็ นุ่มใช้ได้ครับ
สวัสดีจ้ายินดีต้อนรับ
อืม
แม่พ่อแม่ของมาร์คมาแล้วค่ะต้องวางสายแล้ว ได้ค่ะ แม่รักลูกนะจ๊ะ สวัสดีจ้า
ก็อย่างที่คิดเลยคือ โดยรวมเนี่ยความนุ่มของเนื้อถือว่าใช้ได้เลยนะครับ เพราะว่าเป็นเนื้อส่วน สันนอก ซึ่งปกติก็จะค่อนข้างจะ เหนียวสักนิดนึง แต่ชิ้นนี้ถือว่านุ่มใช้ได้เลย แต่ว่าสิ่งที่คาดไว้ข้างต้นคือถูกต้องคือกลิ่นเขาไม่ค่อยมีกลิ่นเขาน้อยกลิ่นของวัวเนี่ยความหอมความหอมนะฮะจะน้อยไปหน่อยนั้น การที่ผมใส่โรสแมรี่เข้าไปช่วยก็ทำให้ มีกลิ่นขึ้นมาช่วยได้นิดนึงนะครับ แล้วก็รสชาติเนี่ยก็ ใช้ได้นะครับผมว่าอยู่ในในใน rate ที่โอเคเลยนะครับสำหรับราคาชิ้นหนึ่งร้อยกว่าบาท ถือว่าคุ้มค่านะครับสำหรับสเต็กชิ้นนี้ ถ้าชอบความนุ่มนี่ผมว่าผ่านเลยนะครับส่วนอย่างอื่นเนี่ยปรุงแต่งเอาได้เรื่องรสชาติเรื่องกลิ่นเนี่ยก็สามารถจะมีพริกไทยเกลือหรือว่า พวก เครื่องเทศเข้ามาช่วยนะครับก็โอเคเลยสำหรับราคาประมาณหนึ่งร้อยสามสิบห้าบาทนะครับ สำหรับวันนี้เดี๋ยวผมขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะครับจะได้จัดการที่เหลือต่อทั้งหมดนะครับ ยังไงก็ฝากรบกวน เพื่อนๆทุกคนนะช่วยกด Subscribe กดแชร์กดไลค์ผมด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจผมทำคลิปต่อๆไปนะครับสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ